สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับ วันนี้มาติดตามบรรยากาศงานไหลเรือไฟครับพี่น้องครับเรือลำแรกถูกปล่อยออกไปแล้วครับ ไกลพอสมควร ว่าบ่าวเต๋อก็มาตั้งหลัก ท่านะครับ จอบถ่าย นะครับจอบถ่ายบรรยากาศเรือไฟที่กำลังปล่อยออกมาอีกหนึ่งลำนะครับพี่น้องครับ ซึ่งลำแรกนะครับปล่อยไปแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ลำแรกนะครับ รู้สึกว่า YouTube นะครับ สิบ่สามารถจับภาพ ด้วยความชัดเจนได้นะครับน้องครับ YouTube นี่บ่สามารถจับเอาความชัดเจนของเรือได้ครับพี่น้องครับ บ่งามเลย นะครับนี่คือบรรยากาศ เรือลำที่1นะครับซึ่งลำที่2กำลังเคลื่อนตัวออกมาครับพี่น้อง เรือลำที่2กำลังเคลื่อนตัวออกมา เรือลำที่1พูนไกลๆพุ่นครับพี่น้อง ส่วนเรือลำที่2กำลังเคลื่อนตัวออกมาครับ โลโททดสอบได้ยินอยู่ครับนี่ ถ้าพี่น้องได้ยินกด อะไรให้หน่อยนะครับเด้อ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยครับ โอ้งามขนาดทางฝั่งสปป.ลาวก็งามๆครับมีกระทงสายพร้อม กำลังไหลไปพี่น้องเอ้ย กระทงสายก็ไหลตามกันไปงามขนาดเรือไฟก็งาม เบิ่งไกลๆก็ยังงามครับพี่น้องแต่ว่ากล้องของเรามันบ่สามารถ จับเอาภาพความสวยงามนั้นมาให้เราเบิ่งได้นะครับ ผมก็พยายามที่สุดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ยังดีนะครับที่มีผู้สาวยืนอยู่ทางหน้า โอ้ลำที่2จุดพลุแล้วพี่น้องเอ้ย ลำที่2จุดพลุครับ เอาที่ถ่าเบิ่งลำที่สองพี่น้องเอ้ย กำลังปล่อยออกมาแล้วครับกำลังปล่อยออกมาแล้ว อันนี้กับผู้คนจำนวนหลวงหลายนะครับ ที่เพิ่นมาเที่ยวงานไหลเรือไฟนะครับมื้อนี้ คนหลายครับคนหลายพี่น้อง มีทั้งคนไทย นะครับทั้งชาวต่างชาตินะครับที่เขามา ชมบรรยากาศงานไหลเรือไฟตอนนี้นะครับ นี่ อันนี้ชาวต่างชาตินะครับนี่ คืออยู่นี่เพิ่นก็ให้ความสนใจนะครับ ที่มาชมงานไหลเรือไฟของเรานะ ถึงเรือไฟที่อยู่ไกลๆพุ่นครับพี่น้องครับอยู่ไกลๆทั้งหน้า เรือลำที่สองกำลังมาครับพี่น้อง เรือลำที่สองกำลังไหลมาครับ คนหลายได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งคนกำลังเดินมาพุ่นนะครับ หลายขนาดพี่น้องเอ้ย ผมก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่ง ภาพเรืองามๆ แต่ว่ามันบ่สามารถซูมได้พี่น้องเอ้ย
นี่ครับบ่าวเต๋อครับ
มันซูมบ่ได้มันบ่เห็นหยังเลย
ซูมมาได้กับซูมแล้ว เนาะ ไปครับเห็นองค์พญานาคครับทางทิศใต้ครับกำลังพ่นน้ำอยู่ครับพี่น้อง ได้หมดนะ อากาศตอนนี้ถือว่าไม่ร้อนไม่หนาวครับ ไม่ร้อนไม่หนาวแบบ กำลังดีครับ
บ่าวภูมิใจครับอยู่ทางหน้าเฮานี่
แต่ว่าในช่วงเวลา5 โมงเย็นก็จะมีลมหนาว
แม่โขงออนทัวร์
พัดมาเยือน นครพนมนะครับ
ถ้าเรือลำที่สองมานะอยู่นี่
ครับเมื่อกี้เขาสุด
โอ้งามครับ
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้
นี่ลำนี่แหละนี่มองนี่เพราะว่ามันมี กำลังอันนั้นเนี่ยวทสวทนะมาถ่ายทอดสดอยู่หั่น
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ FC จากเวียงจันทน์และกับคุณแม่ น้องไผ่นาตากาอีกแล้วครับเมื่อกี้เน็ตสะดุดครับมันค้างครับก็เลยต้องได้ไลฟ์สดใหม่ครับเบิ่งกันยาวๆอีกครับพี่น้อง คันโลกโปรเตนี่ ปวดเศร้าได้สดเบาเตอมานี่
เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเบิ่งไปเรื่อยๆ
ครับบ่าวเตอน้องบ่าวเตอด้วยดิ นี่บ่าวเตอครับพี่น้องนี่นี่ นี่ครับ
เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ บ่าวภูมิไม่ไลฟ์สดอยู่ข้างหน้าครับตอนนี้
สวัสดีครับคุณพี่นิคมสวัสดีครับ
นี่ บ่าวภูมิใจแม่โขงออนทัวร์ ให้เบิ่งคนนี่แหละครับพี่น้องช่วงนี้ เบิ่งคนย่างไปย่างมานี่แหละไป ไลฟ์สดให้คนให้เบิ่งคนพี่น้องเลย
ผมขอหาบ่อนตั้งกล้องจุดงามๆก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะให้ FC ได้เบิ่งเรือไฟจุดพลุขึ้นอยู่กลางแม่น้ำโขงเลยครับ
นี่แหละ หม่องนี้ล่ะนี่
วันนี้บ่ครับบ่าวเต๋อครับ
เออ บ่อนนี้ล่ะนี่ บ่อนนี้ล่ะ เดี๋ยวสิเบิ่งลำที่สองก่อนนะพี่น้องเอ้ย นี่ลำที่สองกำลังมา
อย่าทะเลาะกัน
พี่น้องครับ ถ้าเบิ่งพลุนะครับ อีกประมาณ 5 นาทีน่าจะมาถึงครับ เพราะว่าน้ำโขงถือว่ายังไหลแรงอยู่ครับตอนนี้ครับ
อันนี้ป้าย อันนี้ก็งามเลยครับพี่น้องนี่ นี่ กินลมชมวิวแอทนครพนมนะครับ แล้วก็สิมีเรือไฟลอยผ่านมาพี่น้อง เรือไฟกำลังมา เอา อดใจรอจักหน่อยครับพี่น้องครับ อดใจรอจักหน้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งบรรยากาศกันครับพี่น้อง แบบสูงๆ จักหน่อย มุมสูงนะพี่น้องเนาะ ซึ่งเห็นเรือไฟนำนะครับ นี่ก็มีผู้ชมนะครับ มาชมเรือไฟจำนวนมากคือกันนะครับนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปทางเทิงครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ ได้ที่แล้วครับพี่น้อง ได้บ่อนชมเรือไฟนะครับ ประมาณ 5 นาทีมาฮอดครับ
เอาละ บัดนี้
พี่น้องครับ
ตั้งกล้องไว้ท่า
ถ่าชมพลุพี่น้องครับ ตั้งกล้องดักถ่ายพลุพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้วครับ
เดี๋ยวเรือไฟก็สิไหลมา ผ่านกล้องของเฮาไปครับพี่น้อง
ผม
งามๆ เลย อดใจรอจักหน่อยเด้อครับเด้อ
ครับ
สำหรับท่านที่
เป็นจุดเหมาะกับการชมเรือไฟอีกจุดหนึ่งครับ มันกว้างนะครับ เห็นวิวงาม
งามขนาดเลย สวยงามมาก โอ้ย อยากให้พี่น้องเห็นเด้เนาะครับเนาะ
ถ้าเขาจุดพลุตลอด สายคืองามที่สุดเนาะ
แม่นแหละ
พี่น้อง เรือไฟอยู่ห่างจากผมประมาณ 300 เมตรครับ ไกลพอสมควรครับพี่น้อง
กำลังมา กำลังมา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใกล้จะฮอดแล้วครับ พอเรือไฟมาฮอดเอง ผมจะพาย่าง
กินลมชมวิว แอท นครพนมนะครับ